ทำไมวันนี้อากาศดีจัง
แต่ฉันรู้สึกว่ามันหนาวมากเลยนะ
นี่เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
นี่มันอยู่ที่วังนี่
วังเหรอ
วังของคุณชายวิเศษนะ
เหรอ
วิเศษหรือวิสุทธ์นะ
งั้นฉัน แต่ฉันได้ผมก่อนนะ ฉันได้ผมอยู่นี่
นี่นี่เธอได้หัวจริงๆหรือนี่
เธอจะได้ไหมก้มก้มก้มสิก้มได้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 ผมน่ะ
เธอ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยสบายเลยเธอเดี๋ยว
ฉันไม่ได้ไม่เป็นบ้าสิฉันไม่เล่นมันแล้ว
บ้าจริงเธอผมมันเปียกดิ
ผมเปียกเหรอเป่าผมสิเป่าผม
เป่าผม โอ้โห โอ้เธอ ฉันเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันหนาว
ฉันฉันหนาวนะฉันว่า ผมมันยังเปียกอยู่นะเดี๋ยวฉันลองลองฉันนอนนอนฉันนอนดีกว่า
เธอนอนเธอนอนได้ผมเป่าผมไงได้ผมเป่าผมไง
บ้าจริง บ้าจริงสบายจังเลย
โอ้ โอ้พระเจ้า เธอ นี่อะไรน่ะ
ว่า ฉันว่ามันคือสตาร์บัคนี่นะ
พี่ตาคะ
ว่าไงคะน้องมุนิน
สมัยสาวๆเนี่ยมูนินกินสตาร์บัคตลอดเลย
อย่าหาว่ามุนินเอ้ยอย่า
เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาว่า tie-in
ถ่ายอิน บ้าจริงฉันขอชิมหน่อยนะ นี่เธอปลูกโกโก้เองเหรอ
มันไม่ใช่โกโก้ที่ฉันบอกเออนั่นฉันซื้อมาไอ้นี่ฉันจะไม่ได้ซื้อมาเขาให้มาอีกทีเนี่ย
ใครให้เธอมาเนี่ยทำไมฉันกินแล้วรู้สึกว่ามันแตกในปากฉันล่ะ
กันดมณีไง
กันดามณี
กันดมณีเนี่ย
กันดามณีไหนล่ะ
มันนีมันนีมันนีไง
มันนี่ทำไมฉันไม่รู้จัก
แบตจะหมดแล้วเนี่ย เอางี้กันดีเหรอ
โอเคนะฉันว่าเราควรเลิกกันละ
โอเคบ๊ายบายฉันจะวางนะ
วางอะไรล่ะ
วางวางสีสิริไง
โอ้บ้าจริงแต่ก่อนไปนะฉันอยากจะพาดูห้องนี้ก่อนมันใหญ่โตมากเลย
เอาเธอพาชมเลย
โอเค ตอนนี้นะเราอยู่วังกันแล้วนะจ๊ะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในห้องนี้นี่ เรามาถ่ายละครกันใช่ไหม
ไปหาไปหามันเนี่ยใครน่ะ
ใครน่ะและใครนั่งอยู่ในห้องน่ะบ้าจริง นักแสดงนำของเรานี่นะพระเอกพระเอกจากจตุรเทพบ้าจริง เออไม่ทราบว่าน้องมาขอทานเหรอ
งามหน้าไอ้หยอ
ตอนนี้ก็ทุกคนไม่มีใครอยู่ในห้องมีแล้วแค่สามคนน่ะ คอสตงคอสตูมก็ไม่อยู่ เราก็เลยเล่นกันได้แต่อย่าให้คลิปนี้หลุดออกไปนะ
งามไง
งามงามอะไรล่ะ
งามหน้าไง
งามหน้าบ้าจริง ฉันตื่นเต้นจังเลยอะ
ค่ะค่ะ
ฉันอยากทำผมนะเธอ
โอเคค่ะผ่านค่ะต่อนะคะต่อด้วยสี่ฉากยี่สิบสี่ค่ะสี่ฉากยี่สิบสี่มีวิทย์กับวสันต์นะคะ
เธอช่วยเป็นป้าแอนได้ไหม
ส่วนการดามณีกับลิ